นัดชิงลีกครับนะครับหรือว่าในชื่อคาราบาวครับ
อืมครับ ที่เวมบลีย์นะครับห้าทุ่มครึ่งครับ
อืม
ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบแปด
เป็นไงบ้างความพร้อม
อาร์เซนอลจะชนะ สองหนึ่ง ครับ นี่แหละนะฮะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวที่
ฮะ อ๋อ
คือไม่ไม่วิเคราะห์รูปกงรูปเกมอะไรคือเกมนี้มันจัดเต็มทั้งคู่แน่
คือ แน่นอนนะครับ
ถูกไหมนัดชิงแล้ว
เคยเจอกันมาเนี่ย นัดล่าสุดที่เจอกันก็คือ
อ่า
อ่าพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วนะฮะสองพันสิบเจ็ด
อ่า อืม ก็คือฤดูกาลนี้แหละ
เออ
ฤดูกาลนี้แหละ
เฮ้ย พี่เอาไปดูป่ะ
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดู <laughs> นี่ยังเบลอไม่หายแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สามหนึ่ง
ครับเออ
นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายนนั่นคือการเจอกันครั้งล่าสุดแต่ว่าใน
อือหือ นะฮะ
เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลน็อกแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะ
รอบชิงใช่ไหมฮะ
ต่อเวลา
ใช่ใช่ใช่
เดือน ยี่สิบสาม เมษายนน่าจะรอบรองนะ
อ๋อรอบรอง
ใช่ไหม
เพราะว่าอาร์เซนอลไปเจอรอบชิงเชลซี
นะครับ เชลซีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้โอเคแหละนัดชิงมันเกมนัดเดียวแล้วก็อาร์เซนอลอาจจะเพิ่งอาจจะแพ้มาในลีก
อือฮะ
แต่ว่าสำหรับอาร์เซนอลและฟุตบอลถ้วยนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
เจ้าพ่อเหมือนกันนะอ่าเป็นเจ้าพ่อเหมือนกันนะครับ
เจ้าพ่อเหมือนกัน แต่ว่าในเกมลีกคัพเนี่ยมันก็จะมีนักเตะใหม่ที่มันติด cup tie อะไรเงี้ยถูกป่ะ
เออใครเล่นได้มั่งใครไม่ได้มั่งเนี่ย
อย่างพวกมาคิตยานนี่น่าจะเคยเล่นมาแล้วเออไม่ไม่ไม่น่าได้
เมื่อกี้ยังก็เล่นไม่ได้แล้วนะ โอบาเล่นได้
อ่าโอบาเล่นได้โอบาเล่นได้ใช่ไหมทีนี้
โอบาเล่นได้โอบาเล่นได้นะครับอืม
โอเคแหละเรื่องของขุมกำลังเนี่ย แมนซิตี้ก็อาจจะยังดูดีกว่าด้วยด้วยคุณภาพผู้เล่นนะเพราะว่าผู้เล่นชุดเนี้ย
อืม อืม
ก็เป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ลีรอยซาเน่อะไรก็หายเจ็บกลับมาแล้วเชซุสเผลอๆเล่นด้วยถูกไหมกุลคือตอนนี้ก็ครบอะ
เออซาเน่น่าจะกลับมาใช่ใช่ใช่เจซุสก็หายแล้วนะฮะ อ้าวเฮ้ยมันเต็มเลยนี่หว่า
เต็มดิ
เฮ้ยผมเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนแล้วเหรอ
แมนซิตี้ชนะสองหนึ่ง
มันเปลี่ยนเร็วจังวะ
เออผมเป็นงี้แหละชีวิตโลเล
อาร์เซนอลนัดล่าสุดชนะออสเตอร์ซุนมา สามศูนย์ นะ
เอ้าเหรอเอาเฮ้ยฟอร์มดีนี่หว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนดีกว่า
เออ ใช่ใช่ เออเป็นไง
กลับมาปืนใหญ่ชนะสองหนึ่ง
แต่แมนซิตี้ล่าสุดบุกถล่มบาเซิลสี่ศูนย์
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเฮ้ยจริงนี่
โอ้ชีวิตชีวิตคุณนี่เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยนะ
ผมไปเรื่อยๆครับอืมผม
ผมมองว่าคู่นี้ มันค่อนข้างจะมันสูสี
ครับ
เกมจะไม่ขาด แล้วด้วยความที่มันเปิดเกมรุกแรกกันทั้งคู่เนี่ยมัน มันอยู่ที่จังหวะในใครจะจับ
ว่าใครหมัดหนักกันนะ
ใครจะจับปลายคางได้ก่อน
เออ คือเป็นเป็นทีมที่คือถ้าเป็นมวยก็หมัดหนักทั้งคู่อะนะครับเพียงแต่ว่าใครจะเข้าจุดโฟกัสได้เร็วกว่ากันนั่นเองนะฮะ
ถูก ใช่ ผมมองว่าความตื่นตัวของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเยอะ ความคือเกมรุกความความไหลลื่นหรือว่าความปราดเปรียวเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืมอือฮึ
แมนซิตี้มีภาษีดีกว่า
น่าแน่นอน
ผมมองว่า ต่อเวลา
เอาเหรอเสมอ
เสมอ สองสอง หรือหนึ่งหนึ่ง
อื
ในเวลาปกติ
ม เอางี้สรุปว่าผมซื้อ ความความอยากของเป๊ปแล้วกัน
อ๋อ
คือมันเอาแน่
เออเออเอาเอา
คือปีแล้วมันคงนอนไม่หลับอะ
เออเออ
สองสามเดือนช่วงพักซีซั่นเนี่ย
ปีนี้เอาทุกถ้วย
เออปีนี้กูกูขอเหมาอะอะไรเงี้ยเนี่ย
เออเออเออมีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์ว่ะ
ต่อให้มันจะยากลำบากขนาดไหนเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแมนซิตี้น่าจะเบียดคว้าแชมป์ได้
อืม นะ
อืม
ต่อเวลาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
นอนดึกเออเสียเวลาเสียเวลานะต้องไปเอาไปทำอย่างอื่นอีก
เสียเวลานอนเสียเวลานอน อ่างั้นผมว่าแมนซิตี้ชนะช่วงต่อเวลาพิเศษ
อืม เอ้ยผมไม่ต่อ
สามสอง
ผมไม่ต่อผมจบเลยเก้าสิบนาทีไป อืมชนะสองหนึ่ง
<laughs> โอเคก็ขอให้สนุกกับการลุ้นนะครับนัดชิงเชื่อว่าแฟนแมนซิตี้แฟนอาร์เซนอลเนี่ยก็คงจะตื่นเต้นฟุตบอลถ้วยเนี่ย
ครับ ครับผม
รอบแรกๆเนี่ยรอบสามรอบสี่มันอาจจะ อะไรโอ้อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย เปลืองเตะโปรแกรมเยอะ
เออ แต่พอถึง
แต่พอถึงแล้วชิงอะไรเนี่ยนะ
ยังไงมันก็ต้องดูไง
เออ ยังไงก็ต้องดูเออ
คือถ้าเป็นเราชิงเราก็ตื่นเต้นไงใช่ไหมแต่เรานั้นชิงตกรอบไปก่อนไงชิงเหมือนกันแหละแต่ชิงตกรอบ
ใช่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  เล่นนัดเดียวเลยนะวันนี้ปีนี้เนี่ย
เออ อ่ะไปละนะครับขอให้สนุกกับฟุตบอลในทุกค่ำคืนเลยนะครับไปแล้วครับ
ไป ครับผม